สวัสดีค่ะ สวีเจียว จวกลิซ่าโชว์ Crazy House Paris ลั่น ทำผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ สวีเจียว นักแสดงจีน จวกการแสดงคาบาเร่ลิซ่าแบล็คพิงค์โชว์ Crazy House Paris ลั่น ทำผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ ชาวเน็ตสับเละ วันที่ สามสิบ กันยายน เรียกได้ว่ายังคงเป็นกระแสร้อนแรงสำหรับการแสดงคาบาเร่ของลิซ่าที่ Crazy House Paris พร้อมกับคณะบัคคาบาเร่ชื่อดังของปารีสและประเทศฝรั่งเศส โดยมีนักแสดงหญิงชาวจีน แองเจล่าเบบี้ หรือหยางอิง และจางเจี้ยหนี มาร่วมชมการแสดงดังกล่าวด้วย ทว่ากลับทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ชาวเน็ตชาวจีน จนกลายเป็นกระแสบนเว่ยป๋อ วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการสนับสนุนพฤติกรรมลามกอนาจาร ล่าสุดนักแสดงสาวชาวจีนสวีเจียวลูกบุญธรรมของโจวซิงฉือ ที่โด่งดังจากบทลูกชายของโจวซิงฉือ ในภาพยนตร์จีนเรื่องคนเล็กของเล่นใหญ่หรือ ซี เจ เจ็ด อีกทั้งยังเคยรับบทเป็นเฉิงหยาง พี่สาวของจ้าวลู่ซือในซีรีส์เรื่องดาราจักรรักลำนำใจ สวีเจียวออกมาโพสต์จวกวิจารณ์การแสดงโชว์คาบาเร่ของลิซ่าอย่างรุนแรง ทำให้ผู้หญิงไม่พอใจด้วยประโยค ฉันเห็นผู้หญิงทำงานถูกทำให้เป็นวัตถุทางเพศ โพสต์ดังกล่าวจุดประกายดราม่าสนั่นไปทั่วโลกออนไลน์ โดยสวีเจียวได้แคปภาพหน้าจอหนึ่งในบทบาทของลิซ่าที่ได้รับในการแสดงโดยลิซ่าได้แสดงเป็นเลขาสาวที่ทำงานทั้งวันและกำลังเครียดกับหุ้นตก และพอเริ่มเพลงลิซ่าก็ได้ถอดชุดเลขาออก เหลือเพียงแต่ชุดแซ่บๆที่ใช้ในการโชว์ โพสต์ดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอาทิ สนั่นเลยอาทิ คุณกล้าพูดออกมาจริงๆ และว้าวตัวแม่คุณกล้าพูดออกมา คุณคือไอดอลของฉัน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้สวีเจียวเองก็เคยถูกวิจารณ์จวกหนักจากชาวเน็ตมาแล้ว เพราะเรื่องชุดว่ายน้ำที่เธอใส่จากโพสต์ การโพสต์จวกลิซ่าในครั้งนี้ทำให้ชาวเน็ตขุดรูปบิกินี่ในอดีตของเธอ เธอ แล้วเธอก็โต้กลับว่าตัวเองใส่แบบนี้ แต่ห้ามคนอื่นใส่ และทำมาว่าลิซ่าทั้งสองฝ่ายเริ่มถกเถียงกันอย่างดุเดือด ทั้งนี้มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตจีนสนับสนุนความคิดเห็นของสวีเจียวในการจวกโชว์ชุดสาวออฟฟิศสุดเซ็กซี่เผยว่าในสังคมที่ชายและหญิงมีความไม่เท่าเทียมกัน เราพูดถึงการปลดปล่อยทางเพศและมองว่าเป็นศิลปะทางเพศ แต่ในท้ายที่สุดเหยื่อก็คือผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียง ทั้งยังวิพากษ์วิจารณ์แรงว่าการเข้าร่วมการแสดงและการชมการแสดงเป็นส่วนหนึ่งที่เร่งให้เกิดการแสวงหาประโยชน์จากสตรีชั้นล่าง ทั้งยังมีคอมเมนต์ที่เห็นด้วยว่าผู้หญิงต้องเผชิญกับเพดานกระจกในที่ทำงาน ผู้หญิงมีแนวโน้มจะถูกใส่ร้ายด้วยข่าวลือที่ไม่มีมูลทุกย่างก้าว ผู้หญิงที่ทำงานล่วงเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนและดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ในโชว์นี้ราวกับว่าแค่ถอดเสื้อผ้าก็ช่วยผู้หญิงจากโลกใบนี้ได้ แต่ทุกย่างก้าวต่อจากนี้ไปคือเลือดและน้ำตาของเด็กผู้หญิงนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ดีก็มีคอมเมนต์จากแฟนๆ ที่เข้ามาร่วมชมโชว์ได้เปิดเผยรายละเอียดการแสดงของ Crazy House ของลิซ่า รวมถึงฉากสาวทำงาน ว่าลิซ่าสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกระโปรงแคบสีดำและแว่นตาขอบดำ เบื้องหลังคือความคลั่งไคล้ตลาดหุ้นวอลล์สตรีท หลังจากที่หุ้นร่วงลิซ่าก็เต้นเพื่อแสดงความโกรธและถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นจนเหลือเพียงชุดสุดแซ่บ ชาวเน็ตบางส่วนจวกไม่ได้มาดูด้วยซ้ำแต่วิจารณ์เขา บางบางความคิดเห็นจากชาวเน็ตชาวจีนฟาดช่วยหยุดสร้างปัญหาหน่อยได้ไหม โลกภายนอกชื่นชมแต่คนจีนกลับดุ มันไร้สาระ ขณะที่คอมเมนต์จากชาวไทยจวกกลับแรงอาทิ แปลกอะ วิจารณ์เขาแรงมากแต่ไม่ดูตัวเอง ภาพของลิซ่าคือชุดการแสดงที่ทางทีมงานจัดหาไหม ผิดหวังในตัวเธอคนนี้มากที่มีความคิดแบบนี้ หาแสง รอดูกระแสตีกลับนะ ตัวเองก็เป็นนักแสดงไม่เข้าใจว่ามันคือการแสดงเหรอสาว สารแหน่ อย่าไปให้ค่านาง ขอบคุณข่าวสดค่ะ